ใครที่ยังไม่เคยเห็นฟันของกุ้งนะครับผมเพื่อนทุกคนนะฮะฟันแข็งแข็งกระดูกไอ้กำเขียว มาเลยจ้าไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกยเกย อุ้ย โห อุ้ยอุ้ยปลาอะไรครับทุกคนนู่นด้านหน้านู่นนู่น หน้าเบ็ดผมเลยเนี่ย โอ้ โอ้เกาะอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ ดึงก็ดึงไม่ออก เออ ปลดไม่ออกเอาครีมให้หน่อยหนูเอาครีมให้หน่อย โอ้อุตส่าห์จะไม่ให้มันตายว่าจะใส่กระชังไว้นะครับผมทุกคนนะฮะมันกลืนลึกกัดเข้าไปติดในฟันเลยนี่ฮะคือฟันของกุ้งมีพี่ๆนะท่านใดเคยเห็นบ้างนะครับนะฮะ ครีมปากยาวครับ อยู่นั้นเลยใต้ถุงอะ โอ้โหตัวนี้นะครับผมทุกคนนะฮะสวยๆเลย นี่ กุ้งแม่น้ำบางปะกงสวยๆแบบนี้เลยทุกคนครีมปากยาวครับ อันนี้กันไก่ครับ
ไม่เจอไหม
มีด้ามสีเหลืองอ่ะข้างล่างอ่ะ เห็นไหม
มีไหม
เฮ้ยหายอีกแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
อ้าว
มีแต่มีด
โอ้ยแล้วก็ปลดไม่ได้ซะด้วยคันนี้ ติดเข้าไปในซอกฟันเลยครับทุกคนนะฮะดูฟันเขา นะฮะทุกคน ใครที่ยังไม่เคยเห็นฟันของกุ้งนะฮะเพื่อนทุกคนดูฮะเดี๋ยวผมจะให้เห็นเนี่ยฮะเนี่ย ฟันเนี่ยอย่างคมผมบอกได้เลยว่าฟันเขาอย่างคมนะครับผมเพื่อนทุกคนฟันใหญ่ๆเลยเนี่ย ฟันเขาทางซ้ายและขวาสองซี่แบบนี้ นะครับเนี่ยฮะ เฮ้ยอะไรวะ ปวดยากแท้ล่ะ แน่ แน่ไหนล่ะตะขอเบ็ดก็ ไม่ยอมออกอีกโอ้ ตายไม่รอด โอ้ กินลึกมากครับทุกคนเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ มันเข้าไปเกี่ยวส่วนไหนอีกเนี่ยของปากของฟันเนี่ยฮะ โอ้เนี่ย ตะขอเบอร์2นะครับเพื่อนทุกคนเนี่ยฮะนี่เข้าไปลึกมากเลยเนี่ย เข้าไปเต็มปากเลยเนี่ย โอ้ยไม่ออกอีกเลย ดู โอ้ ครีมก็ไม่มี จะออกได้ไหมเนี่ย โอ้ยนอ โอ้ เอ้ย โอ้ไม่เคยเห็นอะไรมันจะติด ฝังลึกขนาดนี้นะครับผมพูดเดี๋ยวดูฮะ เนี่ย อุ้ย เมื่อยแล้ว ครั้งแรกในชีวิตในการปลดกุ้งที่ยากขนาดนี้นี่ ออกไหม ติดส่วนไหนของปากของฟันเขาวะเนี่ย โอ้โห ตายละ ห่วย โอ้โหเขากัดเข้าไปในฟันเขานะครับผมพูดทุกคนนี่ฮะนี่ ตะขอฝังด้านในเลย ฮู้ เละไหม ยังไงอีก บ้า โอ้โหค่ะฮะทุกคนนะฮะ ทั้งดุนอย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะนี่ เขาดูตะขอเบ็ดเบอร์2ของผมเข้าไป เนี่ยฮะ โอ้ เรียบร้อยตัวนี้นะครับผมทุกคน